โอเคครับผมได้ K มาดอกนี้มา Q โอเคได้เขียวอยู่ครับผม เออมาดิเต็มช่องดอกนี้ไปสามเคเคเคปุ่มดอกนี้ซัดไปสองพันสี่มาอีกบอสสีเขียวไปอีกแปดร้อยหกสิบโชคดีนะได้หกตัวอุ้ยแมวดอกนี้ซัดไปคูณสิบสองตัวนี่เหรอโชคดีเออสาหร่ายสี่เออมาเลขสิบต่อสวยงามแมวเจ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 สวยครับผมดอกนี้เจไม่พลาดตัวคูณเยอะบรรลัยเลยว่ะโอ้โหได้ K มาต่อดอกนี้ครับผมบึ้ม บิ๊กบิ๊กบึ้มบึ้มมาสวยละอืมเค
คำเตือน รายการนี้จัดทำมาเพื่อความบันเทิง เหมาะกับเด็กที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปไม่ควรทำตาม อย่าดราม่านะจ๊ะ
โอเค กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ มาแต่เช้าเลยหกโมงครึ่ง ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำคอนเทนต์นะเราจะมาซื้อ bet สิบกันนะครับผมด้วยนี่แหละสามเอามาสามพันนี่แหละจะได้ซื้อ bet สิบสักสามเกมนะในผมมีเกมในใจอยู่นะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับผมก็ มาสาวท่ามเกมแรกเลยแล้วกันไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เราจะซื้อ free spin bet สิบนะครับผมจัดไป let's go มา ของแท้แน่นอน ของแท้แน่นอน จัดไปสิบหมุน โอ้โหเปิดแรกว่าวไปเป็นนิมิตไม่หมายไม่ค่อยดีโอ้โหเปิดสองก็ว่าวเอากูแล้วอือหือ เออมา เจโอ้โหเจไม่มา โอ้โหมาห้าหมุนสุดท้ายโอเคครับผมได้ K มาดอกนี้มีอะไรต่อไหม Q มาช่องแรกมา Q โอเคได้เขียวอยู่ครับผมม่วงมาช่องสองโอ้โหม่วงไม่มา มาสี่หมุนคูณแปดแล้วมา อือเสียดาย K นะโอ้โหว่าวยับเลยว่ะ เออมาดิเต็มช่องดอกนี้ไปสามร้อยโอเคมา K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  ปุ่มดอกนี้ซัดไปสองพันสี่มาอีกเต็มหน้าไหมบอสสีเขียวไปอีกแปดร้อยหกสิบสี่อือหือ โอ้โหโค้งสุดท้าย คิดว่าจะตาย โอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว สามพันห้าหกสิบแปด โอเคหมุนสุดท้าย เออมาอีกหนึ่งร้อย โอ้โห จัดไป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  จัดไปจัดไป คุณจุบฉันรอยจุบนั้นย่อมติดจนตายเลยอ่ะอืมก็โอเคสาวถ้ำนะกำไรมาก่อนเลยเกือบสี่พัน โอ้โหเอาเรื่องกำไรมาสามพันเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปแล้วกันนะว่าจะเป็นเกมอะไร มาเกมที่สองครับผม Lucky Neko แมวนำโชคนะ จัดไปเลย bet สิบนะเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรให้เสียเวลานะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องผมเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ โอเคสำหรับใครที่อยากตามก็ลิงก์ใต้รอง <laughs> ใต้ล่างคอมเมนต์เลยนะครับผมมา bet สิบเจ็ดร้อยห้าสิบจัดไปเลยครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มากความ มาจ้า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  อืมแถมหน่อยนะ ตัวสี่มาก่อนเออมา ตัวห้ามาหน่อยมา ตัวที่ห้าว่าไงโอเค ห้าตัวก็สวยแล้วถือว่าเป็นเรื่องงานยำดีโอ้ยหกตัวว่ะ โอ้ยเอาว่ะหกตัวหกตัวหกตัว อือหือแต่บางคนก็ซื้อ bet สิบอาจจะไม่ได้เหมือนผมนะก็แล้วแต่ดวงคนนะบางทีอาจจะไม่ได้ห้าตัวนะอุ้ยแมวมาสามตัวผมดอกนี้สวยงามโอ้แต่ผมโชคดีนะได้หกตัวอุ้ยแมวดอกนี้ตัดไปคูณสิบสองร้อยไปก่อนโอ้โห ไอแมวรักกี้เนโกะ จัดไปสี่ห้าตัวเน้นๆเมื่อกี้นี้โอ้โหสองร้อยถ้าคูณเยอะๆนะมึงเอ้ย มาอีกหนึ่งตัวครับผมคูณสิบสองไปแล้วมาจัดไปเดี๋ยวอีกสิบหมุนสิบเอ็ดหมุนมา ยาวๆไป โอ้โหเสียดายเอช่องแรกไม่มานะถ้ามานะบึ้มบึ้มโอเคครับผมแมวมาอีกสองตัวนะ โอ้ยแมวมาอีกสี่ตัวว่ะโอ้โหคูณยี่สิบสี่เข้าไปแล้วมาเหลืออีกแปดหมุนจัดไปลูกพ่อแมวมาอีกหนึ่งตัวครับผมคูณยี่สิบหกไปแล้วนะสำหรับใครมีเกมดีๆแนะนำนะอยากให้ผมไปเล่นเกมไหนก็นะคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับผม โอ้โห ดูค่อนข้างเงียบนะแมวมาเยอะแต่ค่อนข้างเงียบนะ combo แมวมาหน่อยดิเนี่ยคูณสามสองเนี่ยโอ้โหเงียบจัด โอ้โห แล้วก็บอกว่าโชคดีได้หกตัวนี่เหรอโชคดีเออสาหร่ายสี่ร้อย เออมาเลขสิบต่อสวยงามแมวมาอีกหนึ่งตัวมาเจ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 สวยครับผมดอกนี้เจไม่พลาดมาเคเคเคโอ้โหเสียดายเคไม่เคก็เอก็ได้โอ้โห แต่โอเคครับผมดอกนี้ซัดไปอีกหนึ่งพันครับผมไม่ขาดทุนนะโอ้ยเอาเรื่องอื้อหือ กองไม่มานะถ้ากองมาดอกนี้ก็แพงอีกนะ โอ้โห ไม่ขาดทุนว่ะ ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหฟิลเราชิลจัดนะเดี๋ยวเราไปต่อเกมที่สามกันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวไปดูเกมที่สามว่าจะเป็นเกมอะไรนะ โอเคมา เกมที่สามเกมสุดท้ายวันนี้นะ Speed Winner นะครับผมก็จะได้รู้กันว่า เราจะ อ่าได้เท่าไหร่ เสียเท่าไหร่แต่น่าจะไม่เสียแล้วเนาะเพราะว่านี่ซื้ออีกสิบนี่ก็น่าจะแค่เท่าไหร่ bet สิบห้าร้อยก็น่าจะไม่เสียละโถซื้อไปอีกนี่ก็อย่างไงก็กำไรอยู่แล้วโอ้โหแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่อยากตามก็ผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคอมเมนต์แล้วก็เพื่อนๆก็เลื่อนลงไปดูเอานะครับผมโอเคจัดไป bet สิบห้าร้อยไปเลย มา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 รถอยากเห็นรถซิ่งซิ่งหน่อยว่ะ สี่ตัวมาก่อนโอเค ตัวที่ห้าต้องมาหน่อยนะมาไหมมาไหมมาไหมอืมไม่มา อีกช่องหนึ่งได้ดูอีกช่องหนึ่งตัวที่ห้ามาโอ้เลย โอ้เลยโอเคแต่สี่ตัวกินนิ่มอ่ะเคยเห็นไหมล่ะสี่ตัวกินนิ่มอ่ะ จัดไปดิมาดิแปดหมุน โอเคคูณสามไปก่อนนะครับผมเปิดแรกเป็นนี้ไม่หมายอันดี จัดไปคูณสองครับผมอือหือเป็นนี้ไม่หมายอันดีอือหือรถมาดอกนี้ลั่นไปก่อน โอ้โหโอ้โห combo โบบาครับผมปัจจัยดอกนี้สัตว์ไปอือหือ scatter มาสามตัวนะค่ะอีกตัวเดียวโอ้โหแต่คูณห้าไปก่อนครับผมดอกนี้หนึ่งร้อย มีอะไรต่อไหมโอเคได้คูณห้ามาบวกคูณห้าเป็นคูณสิบนะคูณสิบแล้วมาเพื่อนขอเด็ดๆหน่อยโอ้โหตัวคูณบรรลัยตัวคูณเยอะบรรลัยเลยว่ะโอ้โหได้ K มาต่อดอกนี้ครับผม อือหือมารวมไปคูณยี่สิบเอ็ดจัดไปครับผมดอกนี้เท่าไหร่โอ้โหมาแล้วเพื่อนคูณยี่สิบเอ็ดแล้วต้องบึกบิ๊บบึ้มบึ้มบึ้มแล้วมาบิ๊กบิ๊กบึ้มบึ้ม Big big บึ้มบึ้มมาสวยจัดไปก่อน มาดิโอ้โหคูณยี่สิบสี่ไปโอ้โห big ครับผมดอกนี้ big ไปสองร้อยแปดสิบแปดนะโอ้โห ถือว่าไม่ขาดละโอเค ยังไงก็ได้ละอืม K ไปดอกนี้ได้คูณสองมารอ J สวย K มาช่องสองสิบมาช่องสามอือหือค่ากันได้ไงคูณยี่สิบหก big win ไปครับผมต่อเนื่องอีกสามร้อยห้าสิบโอ้โหกำไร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  มาดิเปิดสุดท้ายอืมได้ J อยู่ K มาไหมช่องสามอือหือมาช่องสอง โอ้โหเอาเรื่องว่ะซื้อสามเกมกำไรสามเกมเลยว่ะ โอ้โห สุดยอดสุดยอดก็ เอาเป็นว่าวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่าเนาะเราเอาเข้ามา สามพัน ก็โหกำไรประมาณ สี่พัน นะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากตามก็คอมเมนต์ปักหมุดนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกการเล่นนะเจอกันครับผม